ตอนนี้เวลาตี 5:32ไปอาบน้ำละ
แล้วก็กำลังจะเดินเข้าเรียนกันนะคะ มีความสุขสุดๆ
มากับอีไหม วันนี้เราสิเอาหมูปิ้งไปให้ครูออมกันเต่า
เรากำลังไปเข้าแถวกันแล้วทุกคน
อุ้ยเปิดถ่ายคลิป
มาส่งหญิงแทนเข้าห้องน้ำ บอกทำไม
ไปเรียน อะไรวะ
ดาราศาสตร์กัน
ดาราศาสตร์ บ๊ายบายปิดกล้อง
เราจะไปกินข้าวกับทุกคน
ตอนนี้เป็นคาบคณิตที่ว่างมาก เรามาส่งหญิงแทนเข้าห้องน้ำ รู้ทำไมไม่มาคนเดียว อุ้ยแพ้
Kill.
ใครรับเจ้า เรียนเคมีกันค่ะทุกคน ปิดปะ โทรศัพท์ใครเอ่ย ใครเอ่ยมันเป็นโทรศัพท์ไอ
มันนิว
เลิกเรียนละไปพอ
กำลังเดิน ทางไปเอารถนะคะ
ถ่ายด้วยดิตอนกูขับรถอ่ะ ไว้ ที่เลย
กำลังกลับบ้านไหนดูสิ คนขับรถนะคะ โอ้สบายช่วงนี้มีคนขับรถให้ นี่หน้าคนขับรถ
ไหนคนไหนไม่เห็นหน้าเว้ย ถ่ายแล้วเหรอทำไม